โอ้โหเป็นไงเสียง โชคดีนะ
ต้องลองลิเกเยอะๆเดี๋ยวเผื่อไปเล่นกันนะเอกลักษณ์ได้
เหรอ
เออ
เดี๋ยว
จริงๆวันนี้นะเอต้องมาเล่นด้วยแต่ไปเพิ่งไปทำตามา
เหรอ ครับ
ตาแกหวานอยู่แล้วไม่รู้ไปทำให้หวานเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนมวยไม่ช่วยพี่เหรอ
ไปเปลี่ยนชุด
โอ้ วันนี้มึงเอามากี่ชุดเนี่ย เมื่อสิ้น กระแส รับสั่ง น้ำตาผมก็รัง ลิ้นไหล ต้องนั่ง สลดหมดอะไร คิดแล้วมันให้ชอกช้ำนี่ท่านไม่เมตตา แล้วยังจะฆ่าให้ตาย นี่ดวงอะไร มันช่างตก หรือฟ้าพี่เด่น เล่นตลกจึงต้องรับบทโศก เติมซ้ำผู้ชมทั้งหลาย ก็คงจะรู้ ใครเรา ที่เป็นผู้ รับกรรม